ค่ะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขตารางของเซียนหนองคายนำโชคนะคะเพิ่นก็ให้ต้องงวดนะคะให้เป็นประจำนะคะเพิ่นส่งมาให้ได้2มื้อแล้วนะคะนนทิยาเพิ่งจะ มีเวลาโทรกลับนะคะเพิ่นก็เลย เอาแบบบ่พลาดเพิ่นให้ล่างมาพร้อมกันเลยในคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะ ข้างล่างมา2คู่นะคะ บนล่างนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนหนองคายนำโชคงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์เป็นยังไงคะโชคดีบ่ได้โทรไป2งวดแล้ว
โอ้ยมันเลขตัวเก่ามันก็ยาก
แม่นค่ะ <laughs> เลยออกตัวเก่าบ่มีผู้ใดซื้อหรอกค่ะ
เลขบนก็ไปซื้อแต่สามตัวบ่ซื้อ บ่ตัดเหรียญ
บ่ได้ตัดแม่นบ่ค่ะอาจารย์
บ่ซื้อตั้ง200คูณ200
เขาเอิ้นนี่หยังหวังรวยบ่ค่ะอาจารย์ <laughs> หวัง3ตัว 2ตัว
ประมาณนั้นล่ะมันเข้าไปตัดมันจะเป็น78ไผสิไปเอากัน
ค่ะ
ผมเลยไปซื้อ578เกือบถือใช่ไหม
เอา687เกือบถึก3ตัว เอาไหมค่ะอาจารย์เอาไหม
เนี่ย เอาสูตรตารางเอาสูตรตารางมันค่อยแม่น
เลขอาจารย์ส่งมาให้นนทิยานี่สูตรตารางนี่มันเป็นบนล่างหรือว่าบนอย่างเดียวค่ะอาจารย์
บนอย่างเดียว
อ๋อบนอย่างเดียว
สูตรดั้งเดิมนะเนี่ยแหละสูตรดั้งเดิม
บนอย่างเดียวแล้วล่างนี่ ล่างให้มื้อใดค่ะอาจารย์
ล่างก็เยอะ
ฮะ
ครับล่างก็ที่เอาน้ำกันกับที่บ่ให้รถก็ได้คือกัน
เอาน้ำกันเลยก็ได้ค่ะอาจารย์มันก็สิเป็นบนบนเป็นบนล่างเป็นล่างมันบ่ค่ะ
ครับครับ เลขกันมันก็อยู่ในกรอบกันนะมันเข้ากันใครจะไปเอาเนาะ63เนาะ
แม่นมันเพิ่งออก
จับให้เขาเจ้าเขาก็เอา
แม่นฝันถือฝันให้เขาเจ้าก็บ่ซื้อเพราะว่าบ่ว่าเพิ่นว่าโตดอกค่ะ บ่มีผู้ใดมักซื้อเลขโตเก่าดอก
โอ้ยโอ้ ยว่า มันศูนย์สิมาเนาะ
แม่นค่ะอาจารย์
เอาวันนี้เอาบนไหม ตัวตารางดั้งเดิม
ค่ะ ค่ะค่ะอ้าวพร้อมแล้วค่ะอาจารย์
เอาขีดตารางแล้วเนาะ
คิดแล้วค่ะ
เอาแถวบนก็คือ9 2 7
แถวบนมี9มี2มี7
ครับแถวล่างแบบมี6 5 4
แถวล่างมี6มี5มี4
ครับเลขวิ่งเลขเลื่อนก็ เน้นไปที่9ล่อง7
วิ่ง9บนรอง7
ครับมาจับคู่กันนี่หลัก9 9 2
92
96
96
96 97
97
หลักเจ็ดไปหลักเจ็ดจะมีสองไป72
72
76
76
75
75
สามตัวสามหาง
ค่ะ
592
592
692
692
792
792
อันนี้เรียนหาหลักร้อยได้นนทยา
เน้นรักได้เน้นคู่ได้ค่ะเลขสามตัวอาจารย์
มันเรียนหาหลักร้อยก็ต้องซื้อไว้เบิดละแค่เอาหลักร้อยซื้อมันก็เป็น92คือเก่า
อ๋อตัวเน้นคือ92แต่ว่าหลักร้อยมี5มี6มี7
ครับขนาดเอาเลขสองตัวเขาไปเน้น92 96 97ประมาณนี้ละเลขติดเก้า
ค่ะ เน้นเลขติดเก้าตัวร่องขึ้นมาคือ
แต่ว่านี่คักๆกับ92อันละ
7 ค่ะ
ถ้ามันพลาดคือบางอย่างนี่ทีมัน ได้ตัวสมมติว่ามาเจ็ดแปดเรามาจับรูดมันก็ได้แล้ว
ค่ะ เราเลขข้างล่างเลยค่ะอาจารย์
อันนี้ก็
ข้างล่าง
ข้างล่างที่ ข้างล่างไอ้ข้างล่างส้นกันแม่นนทิยา
ข้างล่างวิ่งตัวได้ค่ะอาจารย์
วิ่งเก่าคือเก่า
เอาวิ่ง9
ครับให้สองหางเท่านั้นล่ะ990กับ95
90แล้วก็95
ครับนั่นแหละ
เลขทั้งหมดนี้จำเป็นต้องกลับบ่บนล่าง
กลับแม่กลับ
อ๋อกลับด้วย
บ่เก่งปานนั้น
ค่ะ
ถ้ามันมากอะมันได้รวด
มีซ้ำนี่แม่นบ่คะอาจารย์
ครับ
อ้าวสรุปแนวทางของเซียนหนองคายนำโชคงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 เลขตาราง แถวบนมี 9 มี 2 มี 7 แถวล่างมี 6 มี 5 มี 4 เลขวิ่งเลขแลนผู้ใดมักวิ่งมักแลนมาออกกำลังกายมี 9 กับ 7 เน้น 9 วิ่ง 9 บน จับคู่ 92 96 97 72 76 75 เน้น 92 96 97 เลข 3 ตัวจะมี 592 692 792 ข้างล่างเลขวิ่งข้างล่างมี 9 จับคู่ 90 กับ 95 ทั้งหมดทั้งมวลนี้กลับด้วย ตรงกันปะคะอาจารย์
ครับครับตรงอยู่
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้ FC สวัสดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับเซียนหนองคายนะคะ เพิ่นกะ ให้แยกบนแยกล่างนะคะ อาจจะมีคลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะเซียนหนองคายเพิ่นก็ทำงานบ่ค่อยมีวันหยุดนนทิยาก็บ่อยากรบกวนเพิ่นนะคะเพิ่นก็ให้อาจจะมีม้วนเดียวนะคะ จะบ่ให้หลายรอบนะคะแนวทางของเพิ่นก็แยกบนแยกล่างข้างล่างนี่กระติดเก้าข้างบนกระติดเก้านะคะ แต่ว่าข้างล่างจะมีแค่สองคู่นะคะ ข้างบนก็คือเน้นเลขเก้านะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ แนวทางของเซียนหนองคายเซียนหนองคายนำโชคงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 เลขตารางนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC สามารถจับเองได้นะคะ ถ้าเกิดอาจารย์จับบ่ให้ถูกใจนะคะ จับบ่ถูกใจสามารถจับเองได้นะคะ ถ้าจับด้านตรงจะมี 96 25 หรือ 74 นะคะ แต่ว่าอาจารย์จับให้นี่มีแต่ 92 96 97 นะคะ 72 76 75 นะคะเพิ่นจับให้แบบนี้นะคะ ถ้าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายนี่เพิ่นให้วิ่ง 9 วิ่ง 9 บน 9 กับ 7 เน้นที่เลข 9 นะคะ จับคู่ให้ก็จะมี 92 96 97 นะคะลัก9เป็นตัวเน้นนะคะรองลงมาก็จะเป็น72 76 75 นะคะ เลข 3 ตัวนี้เน้นเน้น 92 นะคะ เพิ่นเอาลักลอยมาจะมี 592 692 792 นะคะ น้ำหนักเท่ากันสำหรับข้างล่างผู้ใดมักแล่นมักออกกำลังกายนะคะ วิ่ง 9 นะคะ จับคู่มา 2 คู่คือ 90 กับ 95 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ กลับด้วยนะคะ ซื้อบนซื้อล่างแล้วก็กลับด้วยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของเซียนหนองคายนำโชคนะคะ